สวัสดีครับอยู่ผมนะครับ ปรมาจารย์นะครับ มาดู วิดีโอที่ผมเล่นนะครับ ปรมาจารย์นะครับ ตามนะครับตาม เอาแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ ที่ปรมาจารย์ครับ โอ้อยู่เขาไปบนนะครับ ไปดูทางล่างนะครับ ไปกันสองตัวนะครับทีม ตอนนี้ ปรมาจารย์เดินเราจะตามแต่ปรมาจารย์นะครับ เล่นแล้วครับปรมาจารย์ครับ เอาแล้วครับลิปโป้ครับ ลิปโป้ครับกิวกอสครับโอ้โหกิวกอสไม่กล้าเขาครับลิปโป้เนาะ กิวกอสรอนะครับโอ้โห แล้วตอนนี้ครับทางนี้มีศึกกันครับโอ้เอาเป็นไงเป็นไงครับโอ้ยเทวนัทรอดตัวไปครับ โอ้โห เอาแล้วครับ เอาแล้วครับทางนี้เป็นไงกันบ้างครับโอ้ย ตอนนี้ เอาแล้วครับทางนั้นเดือดครับเดือดครับโอ้ยมาดูทางนี้โอ้โหแหมโหดจัดครับเราจะตามแต่ปรมาจารย์นะครับ จะเป็นยังไงมาดูกันครับ ตอนนี้ ซิลยังฟาร์มอยู่นะครับซิลยังฟาร์มอยู่ เอาแล้วครับปรมาจารย์ก็ฟาร์มครับทางนี้มีเอาไงครับเนี่ยครับ เป็นไงครับโอ้โหเอาแล้วครับ เป็นไง ยิงครับ3 รุม 2ครับยังไงครับไหวไหมครับ โอ้โห รอดตัวไปไหมครับโอ้ยจะเอายังไง รอดไปนะครับ ซิลมาจมมองเทลโดนไปแล้วนะครับโอ้โหจะกลับบ้านไหมครับจะหนียังไง ดูนะครับ ลิงครับว่า มาดูครับปรมาจารย์ครับ เอาปรมาจารย์เอาแล้วนะครับเอาแล้วครับตีกับลิปโป้ลิปโป้ไม่กล้าเข้า ยูกอตมหาเทพว่าไงครับ ยูกอตว่าไงครับโอ้โห เอาแล้วนะครับ มาดูกัน เราจะตามแต่ปรมาจารย์นะครับ ว่าเขาจะเล่นยังไง ดูนะครับปรมาจารย์ย่องแล้วครับย่องแล้วครับเอายังไงครับ พุ่งเข้าไป พุ่งเข้าไป โอ้ย ยังไงครับยังไงยังไงยังไง โอ้ยปรมาจารย์เอาเรื่องครับ เอาแล้วครับปรมาจารย์กับลิปโป้ศึกดูเลือดครับเอายังไงครับโอ้ยปรมาจารย์โอ้โหฟิกเกอร์ ไม่ใช่ระเบิดใส่เลยนะครับ เรียกว่าอะไร เอาแล้วครับตอนนี้ เน็ตไม่ดีมาเจอกับปรมาจารย์ครับงานนี้ครับเน็ตไม่ดีว่าไง เน็ตไม่ดีไง โอ้ทางนี้มีหนุ่มนำหนุ่มนำกันครับโอ้ยเอาแล้วครับ เอาแล้วครับ เทลว่าไงเทลยิงไปหนึ่งดอกโอ้ยเก็บไปครับเทลหนึ่ง กี่คิวแล้วเทลอ่ะ1 คิวครับโอ้ย มาดูปรมาจารย์ครับโดนลุมครับ ว่าไงครับ จะมีใครมาช่วยไหมครับ ปรมาจารย์เข้าแล้วครับเข้า สิวเข้าโอ้ปรมาจารย์ตายสิวว่าไงสิวว่าไงสิวว่าไงสิวไม่รอดครับแต่สิวได้1 คิวโอ้โหสุดยอดเลยนะครับ เรามาดูทาง นี้ครับนัวเนียนัวเนียกันอยู่ ว่าไงครับกิลเดอร์ครับเทล ยังไงครับ มาดูกันครับ โอ้โห ดูเกม ลิปโป้กลับบ้านแล้วนะครับตอนนี้ปรมาจารย์มา แล้วครับ ลิงครับลิงมาจอบมองๆครับโอ้โห เอายังไง จะเอายังไงตอนนี้4-4 คิวนะครับ เอาแล้วปรมาจารย์ไปแล้ว โอ้โหหนี รอด เอายังไงครับ โอ้โหโนเนียมโนเนียม เอาแล้วครับตอนนี้ซิวเอามังกรแล้วครับ จะมี ตอนนี้มีกิลเดอร์อยู่คนเดียวนะครับอยู่ฝั่งนี้ครับ ซิวได้เก็บมังกร ไปนะครับโอ้โห เอาครับตรงนี้ ว่าไงครับ กิกซี่ โอ้โหเจออะไรทำไมไม่วิ่งวะ อะไรวะเนี่ย เอาแล้วครับซิวเจอป้อมตีแต่ ตายนะครับโอ้โห เอาแล้วนะกิลเดอร์ เทล เอาแล้วครับทางนี้มีโน้นเนี่ยลิงเก็บไปแล้วนะครับเก็บไปกี่คิวแล้วนะครับ1 คิวแล้วนะครับโอ้โห ปรมาจารย์ว่าไง ปรมาจารย์ ปรมาจารย์เอาป้อมเอาป้อมปรมาจารย์ได้ป้อมนะครับโอ้โหเก็บไปแล้วนะครับ2 คิวครับโอ้โหกับอีก1ป้อม เอาแล้วนะครับปรมาจารย์ ตามปรมาจารย์ไปเลยนะครับ ตอนนี้ ข้างล่างกำลังโนเนมโนเนมว่าไงครับเข้ามาเข้ามา กิลเดอร์ยิงไปหนึ่งทีมาแล้วครับเพื่อนของ ทีม โอ้โห สีเขียวนะครับ โอ้ได้ไหมครับ เก็บไปครับ หนึ่งตายเพราะมับลิงครับเก็บ ซิล เอาแล้วครับ3-2ครับ จะว่าไงครับกิลเดอร์กลับบ้านก่อนนะครับเทลว่าไง โอ้ปรมาจารย์เนี่ย สายลอยป้อมเลยนะครับปรมาจารย์เนี่ย เอาแล้วครับลิง ลิงกับคิวก่อนครับใคร โอ้ย ลิงหนีไปได้ครับ ลิง เอาครับคิวกอสลอยบ้านนะครับ ลอยบ้านว่าไงครับ เอาแล้วครับ2เอาแล้วครับ2-1โอ้ยเอาเรื่องครับพอแล้ว คิวกอสเก็บไป2คิว โอ้ย เอาเรื่องนะครับตัวนี้ปรมาจารย์ชื่อเขา เอานะครับ มาดูกันครับ ปรมาจารย์จะเอาไงต่อครับอาจารย์จะลอยป้อมครับลิปโป้มาครับลิปโป้จะทำยังไง ปรมาจารย์เอาแล้วครับยืนล่อนะครับโอ้โหไม่เยอะ โอ้โห ปรมาจารย์ยืนทำไมครับยืนล่อหรือเปล่า เทลกำลังกันป้อมอยู่ เอาไงครับตอนนี้ ลำจัน จิลอยป้อมครับ ทางนี้จะเอาป้อมมาแล้วครับ มาสอง ลำจานว่าไง เอาแล้วครับสีเขียวว่าไงเน็ตไม่ดี มหาเทพ มหาเทพก็เน็ตไม่ดี เอาแล้วครับลำจานลอยคลิปครับ เอาแล้วครับตายครับ เฮ้ยปรมาจารย์ โอ้ได้เฉยหนีได้ครับ โอ้เก็บคิวไป เอาแล้วครับเจอนูลุมครับลิปโป้ว่าไงลิปโป้ไม่เหลือครับเจอแล้วครับ โอ้โห ตอนนี้14-8คิวแล้วครับป้อมก็เจอไปเก็บไป หลายแล้วนะครับ เอาเลยครับจ้องจ้องมองมองป้อมไม่มีใครอยู่เข้าเลยครับโอ้โห เก็บป้อมกลางไปอีกแล้วนะครับ จะเอาไงครับตอนนี้เที่ยวมายิงจุ๊บจุ๊บจุ๊บ เอาแล้วครับ ว่ายังไง ว่ายังไง ตอนนี้กิวกอสยังไม่เกิดนะครับ มีหน้านะครับ มีหน้ากับกิฟซี่นี่เข้าขากันเลยนะครับ ก็มาดูซิวครับอยู่คนเดียวเลือดไม่มี เอาแล้วครับตรงนี้โนเนียมโนเนียมกัน ว่ายังไงครับ ตอนนี้นะครับโอ้ โนเนมโนเนม เอาแล้วครับ กิวเดอร์เข้าไป เจอกิกซี่เปิดติลิงกระโดดทุบโอ้ยลิงดูทุบไม่ทัน ไม่หนีครับลิงตายนะครับโอ้โหลิง เอาแล้วครับตอนนี้ครับ เอาแล้วนะครับ โอ้ กิวกดเอาครับกิวกดมาแล้วครับกิวกดคนเดียวคนเดียวสู้แล้วครับ สู้กิวกด ว่าไงกิวกด ได้นะครับ เฮ้ย โอ้โห โอ้ยรอดตัวไปนะครับกิวกดกับคิกซี่ ลิปโป้กับฐานเลยแล้วนะครับ ไปดูกิวกดเขาจะทำอะไรต่อครับกิวกอส เอาแล้วนะครับ เอาแล้วนะครับ เอาแล้วครับลิงเข้าลิงเข้ากิวกอสเอายังไงครับโอ้ตีกันไปตีมาเอาครับลิงที่เลือดไหลกลัวแพ้กิวกอสเจอดูดเลือดไปนะครับโอ้โห สุดยอดจังหวะนี้ครับโอ้โห กิวกอสเกิดเต็มที่แล้วครับโอ้โหจัดไป8คิวครับ เอาแล้วครับทางนี้ ครับกิวกอดอยู่ คนเดียวกิวกอดทำไงครับ กิวกอดจะทำไงครับ กิวกอดซุ่ม ซุ่มโอ้โหไม่ เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ เพื่อนมาแล้วนะครับกิวกอด จะทำไงครับ เอาไงครับ กิ๊กซี่ดึงโอ้โหผิดนะครับโอ้โหซิลได้มังกรไปแล้วนะครับ งั้นตอนนี้ เอาแล้วครับ จังหวะนี้ ว่าไงครับโอ้โหโอ้3 รุม 1ครับว่าไงครับกิวกอสู้โอ้โหเอาเรื่องเอาเรื่องทำไงโอ้ยกิวกอคนเดียว โอ้แม่งรอดตายบิดวิวครับโอ้ย จะเอากันไงกับหนู เอาไงครับ ลิงลิงลิง โอ้ จังหวะนี้ว่าไง กิวกอดว่าไงได้คิวอีกนะครับกิวกอด โอ้ยโอ้ยลิงก็อีกครับกิวกอด โอ้เก็บคนเดียว12คิว กิวกอดเอาเรื่องนะครับ จบไปแล้วนะครับ โอ้โหปรมาจารย์ไปดูสถิติกันเลยนะครับ